ไพ่ยิปซีกระตุ้นพลังจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณมีพลังงานสูงนะคะ ถ้ากระตุ้นเสริมแรงบวกบ่อยๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานการเงินความรักค่ะ สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยถ้าสุขภาพจิตของคุณดีนะคะ ใบแรกสิบเหรียญ คุณมีศักยภาพในการหาเงินค่ะ มีโอกาสที่จะมีเงินแสนเงินล้านนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขทางใจ มี อี คิว สูงค่ะ ทำอะไรด้วยความมี passion ทำแล้วประสบความสำเร็จมากค่ะ คุณมีคนรัก มีคนส่งเสริมนะคะ มีคนที่รักคุณจริงและพร้อมจะ support คุณ เพราะคุณมีความจริงใจ ความหวังดี ความรักให้กับคนรอบๆตัวค่ะ งานของคุณแม้จะหนักนะคะ มีงานเยอะแต่คุณทำได้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายกิจการให้ใหญ่โตค่ะ คุณมีความสามารถในการเอาชนะคู่แข่งนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งมาก มีกระดูกที่เบอร์ใหญ่ สามารถเอาชนะศัตรูทั้งหลาย และโรคภัยทั้งปวงได้สำเร็จค่ะ คุณจะได้รับพลังใจจากชีวิตนะคะ ชีวิตคุณจะพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ได้รับโชคลาภใหญ่ ได้อสังหาริมทรัพย์ ขนาดใหญ่ราคาแพงมากค่ะ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนีนะคะ คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ นี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้ว แล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วกดแชร์ออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่รับชมคลิปนี้นะคะ